เป็นเหล็ก ผานไถทั้งสองเล่มนะครับ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ สองเล่มนี้ผมทำความสะอาดเก็บคมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นด้ามหนังนะครับ มีกาดนะ ก็ ผมว่าผมก็ทดสอบหนักนะ การรักษาคมผมถือว่ายัง ดีอยู่นะครับผมยังใช้ได้อยู่นะ ยังกรีดกระดาษได้นะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ ผ่านการใช้งานจากเจ้าของเดิมมา1ครั้งนะครับ หนักๆนะครับ ฟันลงหินตรงนี้มีรอยนะ ผมเก็บให้แล้วนะครับผมแล้วผมก็เก็บด้วยหนัง นะครับ อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ เนี่ยนะครับผมพอดีกระดาษมันไอ้นี่แหละแต่ผมเปลี่ยน คือที่กรีดกระดาษเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าคัตเตอร์ก็กรีดกระดาษได้ แต่ผมแค่แสดงให้เห็นว่าหลังจากที่การเอาไป ทดสอบฟันไม้ ไม้แดง ไม้ไผ่ ไม้แห้ง ไม้สดนะครับ แล้วมันยังสามารถนำมากรีดกระดาษได้ขนาดนี้แสดงว่าการรักษาคมมันก็ดีระดับหนึ่งนะครับผม งานช่างวัดเมืองย่านะครับ มาพร้อมซองไข่เด็กแน่นหนาสวยงามนะครับ เล่มนี้พัน เท่าไหร่นะ950 หรือ 1,650 ผมจำไม่ได้แล้ว ช่างแกบอกมาแล้วล่ะ ถ้าเฉพาะมีดมัน950แต่ถ้ารวมฝักด้วย มันน่าจะ 1,650 นะครับ ส่วนเล่มนี้ผมสั่งมาน่าจะ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 ปลายๆนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปการทดสอบเปรียบเทียบนะครับ ผมอธิบายไว้หมดแล้ว ว่าแบบไหนเหมาะกับงานลักษณะไหนนะครับผม ซึ่งมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับผมไม่สามารถความรู้สึกส่วนตัวของผม ไม่สามารถ ใช้ได้กับทุกคน แต่ผมแค่เล่าให้ฟังว่าผมใช้แล้วอารมณ์มันประมาณนี้นะครับผม โอเค เชิญเพื่อนๆรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเอามีดช่างวัด2เล่มนะครับ มาให้ดู นะ จริงๆผมทดสอบแยกเล่มไปแล้วนะครับ แต่ระหว่างที่การทดสอบแยกเล่มเนี่ยนะครับ มันเกิดความว่าเฮ้ยเล่มไหนมันฟันดีกว่ากันนะพูดเลยนะครับผม ฟันเดียวกันคือด้วยการทรงนะครับ นี่คือไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบ หมายถึงว่าได้เปรียบเสียเปรียบอาจจะได้เปรียบด้วยทรงนะครับ แต่เหล็กเป็นเหล็กเบอร์เดียวกัน เหล็กผานไถเหมือนกัน แต่คนละทรง อบชุบด้วยช่างท่านเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีประเด็นเรื่องเอาของช่างท่านนั้นมาเทียบกับท่านนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็คาดว่ากระบวนการอบชุบก็น่าจะเหมือนกันทำคมก็เหมือนกันเลยนะครับคมคอนแวตนะครับผ่านการทดสอบอันนี้2ครั้งอันนี้1ครั้งนะครับจะมาดูวิว่า2เล่มนี้ผมจะดูอารมณ์นะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า2เล่มนี้ เวลามันกินเนื้อไม้เนี่ย มัน เป็นยังไงนะครับผมแบบไหนมันเฮ้ย มันกินเนื้อไม้ดีกว่ากันได้อารมณ์กว่ากันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมหาไม้ก่อนนะ โอเคนะครับมาลองดูกันนะครับว่าแบบไหนมันจะ กินเนื้อไม้ดีกว่ากันนะ ขออนุญาต ตอบเบื้องต้นว่าเป็นอารมณ์ส่วนตัวนะครับ แต่ละคนอารมณ์อาจไม่เหมือนกันนะครับผมอารมณ์การกินเนื้อไม้นะครับ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผมพูด จะ 100% นะครับสำหรับ ลักษณะของมีด2ตัวนี้นะครับผม แค่อยากจะลองดูเฉยๆนะต้องบอกแบบนี้นะ บางคนอาจจะบอกว่าไอ้เล่มนี้ กินดีกว่าเล่มนี้ก็ได้หรือเวลาผมทดสอบไปผมอาจจะบอกเล่มนี้กินดีกว่าเล่มนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวผมจะบอกอารมณ์ตรงๆนะครับผม โอเค ผมได้และได้อารมณ์และหนึ่งนะครับ ลักษณะการฟันแบบ ปล่อยแรงมีดลงไปนะครับผม ไม่ได้ออกแรงมากนะครับ เล่มนี้ ได้อารมณ์เข้าไปในเนื้อไม้มากกว่าเล่มนี้ น่าจะด้วยน้ำหนักที่เล่มนี้น้ำหนักมากกว่าเล่มนี้เหมือนกับจะน้ำหนักมากกว่าใบช่วงนี้กว้างกว่านะครับแต่ว่า มันยาวกว่าไงเล่มนี้ยาวกว่านะครับผม น้ำหนักที่ลงช่วงเนี้ยมันเลยมากกว่านะครับ มันก็เลยทำให้กินเข้าไปในเนื้อไม้ดีกว่านะครับผม แต่ยิ่งหนักเนี่ยฟันยาวๆไม่ใช่ว่าจะดีนะครับหมดแรง นะครับ โอเค ได้อยู่นะครับ ทำไมผมรู้สึกว่าผมชอบทรงนี้มากกว่า เหมือนกินดีกว่าทั้งๆที่ ด้วยลักษณะของมีด ช่วงริมตรงนี้จะกินดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะต้องลองกันยาวๆนะ น้ำหนักมีดมีผลกับอารมณ์การกินในเนื้อไม้ นะครับผม มันก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นการ 100% นะครับ แต่ด้วยน้ำหนักมีดอันนี้ที่มากกว่านะครับมันเลยทำให้ รู้สึกว่ากินดีกว่าอันนี้นะครับ อันนี้ท้ายด้ามก็หนักกว่าด้วย อันนี้เบากว่าเพราะนี่ว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ hidden แทงยาวมานะครับคือเล่มนี้ด้วยน้ำหนักที่มากกว่านะ แต่ฟันยาวๆเนี่ย เล่มนี้เหนื่อยกว่าแน่นอนอ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะครับผม ไม่เอาเปลี่ยนขอเปลี่ยนไม้ นะครับ เห็นไหม โอเค นะ โอ้โห ที่โอ้โหนี่แทบไม่ลงเลย ไม่รู้กี่ทีนะไม่ได้นับนะครับนับไม่ทัน แต่ด้วยการซอยขนาดเมื่อกี้นะครับ ยังได้นะ อ่ะมาลองไอ้ที่น้ำหนักเยอะๆดิ นะครับซอยทีๆจะเป็นยังไง เอาจริงๆบอกเลยนะผมไม่ได้นั่นนะครับไม่ได้เฟกนะ หมดแรงนะครับ น้ำหนักที่มากกว่าเมื่อกี้แค่ยกทีๆแค่ไม่กี่ทีเองนะครับ มีอาการล้านิดๆนะ น้ำหนักมีผลนะครับผม จริงๆครับ ฟันไม้เนื้ออ่อนฉับสองฉับเนี่ยไอ้ทรงเนี้ยมันดีกว่าเพราะมันหนักกว่า แต่พอซอยทีๆอ่ะ แพ้เล่มเมื่อกี้ครับ ขนาดหนักกว่ากันแค่ไม่กี่ขีดนะหน่วยขีดนะ แต่ถ้า แรงที่เราต้องใช้ในการ ยกแล้วก็ฟันลงไปเนี่ย 10-20 ครั้งนี้เห็นผลเลยครับผม โอเค นี่จะไม่ขาดเลยเนี่ยหมดแรงแขน โอ้ มีดไม่เป็นไรนะครับมีดยังไม่มีความเสียหาย มีแต่ผมที่หมดแรง นะเดี๋ยว แค่ไม่กี่ทีเองหมดแรงซะแล้ว เฮ้ยจะเอาไหนต่อดี โอเค เอาสรุป2 step ก่อนนะครับตอนฟันไม้เนื้ออ่อน ไม้ไผ่เนื้ออ่อน ทีสองทีขาดเนี่ยเล่มนี้ด้วยน้ำหนักที่มากกว่า อาจจะไม่เกี่ยวกับทรงนะแต่ด้วยน้ำหนักที่มากกว่าฟันเข้าสนุกกว่าดีกว่าแต่เล่มนี้น้ำหนักที่เบากว่า รู้สึกว่าการฟันเข้าเนี่ยจะยากกว่านะครับ ต้องใช้แรงที่มากกว่านะครับแต่เวลามาเจอไม้เนื้อแข็งที่ต้องซอยทีๆเหมือนเมื่อกี้นะ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละซอยทีๆนั่นแหละ เล่มนี้ไปได้เรื่อยๆมากกว่านะครับแต่เล่มนี้ต้องมีจังหวะพักครับผม หมดแรงนะ แล้วฟันจนไม้จบขาดเหมือนกันไม่รู้ว่าใครได้จำนวนมากกว่านะเพื่อนๆลองดูและตัดสินใจเอาเองนะครับ อ่ะเอาอีกหน่อยนึงนะ ไหนๆก็ไหนๆอ่ะไม้ถ้าเป็นแบบนี้แห้งๆผมจะฟันแนวนี้นะครับผม แนวปกติ ถ้าอย่างเงี้ย ได้เลยนะ ไม่ขี้เหร่เลยนะ เพราะว่าด้วยการออกแบบดีไซน์ ทรงมีดเนี่ยเหน็บบ้านเราเนี่ยนะครับ ตรงที่เป็นริมตรงเนี้ย อารมณ์มันน่าจะฟันดีเข้าได้ดีกว่า ตรงนี้นะครับผม อ่ะเมื่อกี้ฟันแนวนี้โอเคนะ มาดูเล่มนี้ดิเป็นยังไง นะครับ โอเคเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว ถ้าไม้แห้ง ไม้แห้งไม้สดต่างกันต่างเลย บอกเลยนะครับ ผมพอแล้วสรุปฟัน3ไม้3แบบนะครับผม ขอนั่งหมดแรงนะครับ ถ้าเป็นไม้สดๆนะครับผม อันนี้ฟันดีกว่า ไม้สดอันนี้ฟันดีกว่าด้วยน้ำหนักมีดที่มากกว่า ออกแรงน้อยกว่าเข้าลึกกว่านะครับผม ทีสองทีก็ขาดนะครับ อันนี้ไม้สดนะครับน้ำหนักมีดมันเบากว่านะ อาจต้องออกแรงมากกว่านะครับกว่าไม้สดจะขาดนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้อันนี้ แห้งๆเนี่ยนะครับไม้หน้าสามไม้แดงเนี่ยแข็งๆเนี่ยนะครับผม ฟอยทีเนี่ย10-20 ครั้งเนี่ย อันนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ10 ครั้งแล้วถึงพัก โดยประมาณนะครับผม ครั้งอีก10 ครั้งถึงขาดนะครับ แต่อันนี้น้ำหนักมีดมากกว่านะครับผมรู้สึกว่า5 ครั้งผมก็แขนล้าแล้วนะครับยกฟัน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 เนี่ยนะครับ ต้องพัก มากกว่า เล่มนี้นะครับผม พอมาเจอไม้แห้งลักษณะนี้นะครับฟันแบบปกติ แนวนี้เฉียนตัดนะครับผม รู้สึกว่าด้วยลิ่ม ทรงมีดที่เป็นเหมือนลิ่มตรงนี้นะครับจะเข้าได้ดีกว่านะครับ แรงสะท้านมาที่มือน้อยกว่านะครับแต่อันนี้ แรงสะท้านมาที่มือมากกว่าอาจจะเป็นด้วยเพราะว่ามันเป็นด้ามแบบฟูแทงก็ได้นะครับผม อันนี้มันเป็นด้ามแบบ อันนี้โทษอันนี้ไม่ใช่ฟูแทงนี่เป็น hidden แทงนะครับแต่ว่ามันเป็นหนังไงแต่มันหนักนะครับผมและมันเหมือนกับ เป็นจังหวะปะทะ ลงไปตรงๆที่เนื้อไม้นะครับผมแต่อันนี้มันเป็นลิ่มกินเข้าไปที่เนื้อไม้ได้ดีกว่าเหมือนกับแรงสะท้อนมาที่มือน้อยกว่านะครับ ก็ ถ้าเหมาะกับการใช้งานเรื่อยๆ เดินป่าเบาๆ ผมว่าเล่มนี้เหมาะกว่า นะครับผมเข้าไร่เข้าสวนเดินป่านะครับฟันเรื่อยๆนะครับผม เล่มนี้ เหมาะแก่เท่ๆ เท่ๆหนักๆเดินป่าอาจจะไม่เหมาะเพราะหนักนะครับหนักเลยนะ แล้วก็อะไรนะ เอาไว้ที่บ้านเดินเข้าสวนพกฟันไม่กี่ทีนะครับหรือวันไหนอยากจะออกกำลังกายได้เหงื่อ ก็ดี นะครับมีดหล่อเท่นะครับผมหนักน้ำหนักดีนะครับ ฟันหลายครั้งเลยเมื่อกี้นะครับก็ดูแล้วยังไม่มีความเสียหายที่คมนะครับ ก็จบ สรุปเลยตรงนี้เหมาะกับการใช้งานของคนไทยเรามากกว่านะครับผมตรงนี้เหมาะกับเป็นมีด เท่ๆมาเชเต้นะครับผม ได้นะครับใช้งานก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ถ้าถามผมถ้าพูดถึงความชอบ <laughs> ผมชอบอันนี้นะมันดูเท่กว่าไง นะครับผม แล้วก็เหมือนมีด ทรงของยี่ห้อเลยนะแต่อันนั้นมันจะประมาณนี้นะครับแต่ทรงประมาณนี้เลยนะสแกนดิเนเวียนนะครับผมแต่นี่ เป็นด้ามใหญ่12 นิ้วนะครับสวยดีนะ ก็แค่นี้แหละมีดนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ หมดแรงเหนื่อยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วด้วยนะครับผม ก็เป็นมีดช่างวัดนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะโอ้โทษที นะครับก็จบแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับสองเล่มนี้เป็นมีดของช่างวัดเมืองย่านะครับเหล็กผานไถเหมือนกันทั้งคู่ กระบวนการอบชุบก็น่าจะเหมือนกันนะครับผมแต่คนละทรงเอามาทดสอบให้ดูนะครับ ว่าอารมณ์แบบไหนจะเหมาะแก่การ ใช้งานทั่วไปมากกว่านะครับผม เล่มนี้เหมาะแก่การใช้งานทั่วไปมากกว่านะครับเล่มนี้เหมาะแก่ การเป็นมีดเท่ๆนะครับแต่ใช้งานได้นะไม่ใช่มันใช้งานไม่ได้นะใช้งานได้แต่มันหนักฟันและเหนื่อยกว่าแค่นั้นเองนะครับผมแต่เล่มนี้เบากว่าใช้งานได้เรื่อยๆยาวๆนะครับ ก็เพียงเท่านี้แหละนะครับจบแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับ